สบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าอ้าวอาน้องอีแม่ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะมื้อนี้สาวบัวกะสิพาทุกคนมาเบิ่งพืชผักในในฤดูร้อนเนาะพี่น้องเนาะก็คือคะน้าเนาะว่าอ่ามันสามารถที่สิปลูกได้บ่ในช่วงหน้าร้อนหรือว่าปลูกแล้วอ่าผลลัพธ์มันสิออกมาเป็นแบบใดมันสิต้นอวบก้านใหญ่หรือว่ายอดยอดงามหรือบ่เนาะพี่น้องกะสิพาทุกคนมาเบิ่งกันเลยเนาะอ่าบ่าวใบเพิ่นกำลังสิตัดเนาะพี่น้อง นี่เนาะยอดคะน้าพี่น้อง เห็นบ่อยากให้ทุกคนได้เห็นเนาะว่านี่เนาะอันนี้คือเราปลูกในยามร้อนเนาะพี่น้อง
ไร้สารพร้อม
ในฤดูร้อน นี่เบิ่งก้านพี่น้อง เห็นบ่
คณะไร้สาร
อันนี้คือเป็นคะน้าปลอดสารเนาะพี่น้อง ผู้ใดสนใจสิเอาไปผัดคะน้าบ่
ให้พี่น้องเขาเบิ่งเอา
เนาะ เห็นบ่ยอดใหญ่ๆอวบๆเพราะฉะนั้นแล้วคือคะน้านี่คือคิดว่ามันมันน่าสิทนความร้อนได้ดีกว่าสลัดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเบิ่งจากสภาพแล้วอ่าคะน้านี่คือมันก็ยังปกติเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ยอดก็ยังอวบยังใหญ่อันนี้คือ
ขนาดช่วง ช่วงนี้
ช่วงอันนี้คือว่ามันหน้าร้อนที่สุดแล้วพี่น้องเพราะว่าอัน
สามสิบหกองศาพี่น้องเทิงดาดฟ้า
คิดคิดว่าน่าสิความร้อนน่าสิอยู่ที่ประมาณ เกือบสี่สิบองศาเนาะอ่าถ้าถ้าอยู่เทิงดาดฟ้าเนาะพี่น้อง แต่ว่าอันอากาศอยู่อยู่อยู่บ่อนอื่นเนาะก็บ่มั่นใจแต่ว่าอยู่เทิงดาดฟ้านี่คิดว่าเกือบเกือบสี่สิบองศาเนาะ เพราะว่าความร้อนนี่มันมันมากระทบใส่ปูนเนาะพี่น้องมามากระทบใส่ปูนบัดทีนี้ความร้อนมันระอุมันมันแบบว่า มันก็สิร้อนหนักกว่าอ่าบ่อนอื่นทั่วๆไปเนาะ แต่ว่า อ่าสำหรับคะน้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็คิดว่าบ่มีผลกระทบหยังเลยเนาะอ่าความร้อนนี่คือ คือบ่สามารถสิเฮ็ดเฮ็ดหยังได้เนาะพี่น้องบ่สามารถที่สิฆ่าคะน้าของอันสาวบัวได้เห็นบ่นี่พี่น้อง
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ยอดอวบๆใหญ่ๆ
ที่แว่งแว่งนี้บ่แม่นนอนเด้อพี่น้องเด้อหอยเจดีกินเด้อ
ที่แหว่งๆนี่คือเป็นหอยหอยเจดีย์ หอยเจดีย์มันสิมักขึ้นมากินพืชผัก
ที่ใบได้มันติดดินพี่น้อง
อืมเห็นบ่พี่น้องอันนี้ก็คือ เห็นบ่ที่ที่สาวบัวถ่ายให้เบิ่งนี่ก็คือเป็นโต๊ะเนาะเป็นโต๊ะไม้
โต๊ะประกอบได้พี่น้องยกออกได้
อืม
สบายสบายยกออกได้
อันนี้คือมันสามารถยกออกได้
ประกอบได้พี่น้อง
ประกอบเข้าได้ง่ายๆเนาะสำหรับที่แบบว่าเราปลูกไว้ในครัวเรือนเนาะพี่น้องสะดวกสบายแล้วก็กิ๊บเก๋เลย มาพี่น้องมันก็สิมีอ่าสิมีอ่า มุ้งเนาะพี่น้อง นี่เนาะ โอ้ยกได้บ่เนาะ ฟึบนั่นเห็นบ่ นี่เนาะมันสามารถปิดได้แบบนี้เนาะอันนี้คือป้องกันแมลงได้ด้วย เห็นบ่พี่น้อง สุดยอดบ่เท่ขนาดโต อืม อันนี้คือเป็นคะน้าฮ่องกงพี่น้อง มันซ่อนยอดคะน้าพี่น้องเอ้ยเป็นตาผัดแซ่บขนาดกำลังกรอบๆกำลังกินดีส่ำนี่ ผู้ใดสนใจก็ ลองมาเลือกซื้อเลือกหาเบิ่งได้เนาะอยู่ฟาร์มของเรามีพืชผักหลากหลายชนิดเนาะสนใจมา มาเลือกซื้อเลือกหาย่างชมบรรยากาศนั่น สวยๆงามๆเนาะ อยู่ฟาร์มของเรามีหลากหลายอย่าง
ซื้อมาเที่ยวก็ได้
หรือว่าถ้าถ้าบ่มีหยังที่สิซื้อแต่ว่าอยากขึ้นมาเที่ยวมาชมมาเห็นอ่าบรรยากาศของฟาร์มของเราก็อ่าสามารถขึ้นมาได้เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ อันนี้คือเป็นบรรยากาศแบบ อ่า รวมๆเนาะพี่น้องสาวบัวก็สิถ่ายให้เบิ่งแบบคร่าวๆเนาะ เห็นบ่ ก็สิประมาณนี้เนาะอยู่เทิงฟาร์มดาดฟ้าของเราเนาะพี่น้องเนาะก็ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องมื้อหน้าเราจั่งมาพบมาพ้อกันใหม่เนาะจั่งใดก็อ่าขอบพระคุณหลายๆเด้อสำหรับคนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมเป็นกำลังใจให้สาวบัวกับบ่าวใบขอบพระคุณจากใจจริงจั่งใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้สาวบัวกับบ่าวใบยาวๆนำเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าฝากกดติดตามให้นำเด้อพี่น้อง